จากกรุงเทพคุณแจ้งสร้าง รวมทำบุญบำรุงพระพุทธบูชาขององค์พระเจ้าพรหมหนึ่งพันบาท นางสาวปิยนุช ประโมทธรรมประเทศสิงคโปร์พร้อมครอบครัวเนาะ รวมทำบุญบำรุงพระเจ้าพรหมอีกหนึ่งพันบาทสาธุบารมีพระเจ้าพนมปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านทุกคนที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความสุขและความเจริญโชคดีตลอดไปทุกท่านทุกคนสาธุ ครอบครัวคุณพลอยปาลศรีพร้อมครอบครัวจากร้อยเอ็ดอีกหนึ่งร้อยบาท นางสาวธนารัตน์เพียโรจน์พร้อมครอบครัวจากร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยบาทคุณไตรรัตน์อินทโชติ คุณกุหลาบสมพงษ์เด็กชายพงศกรอินทโชติ คุณก้องเกียรติอินทโชติจากสระบุรี ร่วมทำบุญเป็นพุทธบูชากับองค์พระเจ้าพนมอีกหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มยอดนะพี่ ไอ้ที่เราจะจะจะต่างหากจะต่างหากเดี๋ยวเพิ่มยอดอีก
เด็กหญิงพัชรพร เดินริมรางสกลนครพระธาตุเชิงชุมอีกหนึ่งร้อยบาท ชมรมผู้สูงอายุอำเภอป่าติ้วยโสธรบ้านไฟโก้เนาะอันนี้ถวายหมอนสี่ใบปัจจัยอีกห้าร้อยบาทสาธุ ท่านผู้อำนวยการจารึกชูประกายแก้ว
นี่ครับกำลังรอผู้ใหญ่มารับอยู่ครับ
บริษัทจร
ผ้าใครถือผ้า ยูทูบเบอร์ต้องถือผ้าทุกคนนะ
ครับต้องจับต้องจับต้องจับ
จารุวิทย์จันนามวงศ์ ร้านตู้แช่ท่ากลางสกลนคร รวมทำบุญอีกสามร้อยบาทคุณอริสาความบุญพร้อมครอบครัวจากร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยบาทคุณแพทย์ประไทย
ยกเว้นไลฟ์สดช่อง
สีโพพร้อมครอบครัวหมอนสี่ลูกปัจจัยอีกสองร้อย
ไม่แดงข้างหลังนะถือผ้าไปเลยค่ะไปเลย
จับเข้าไปเลยจับเข้าไปเลยกลางเลยกลางเลยกลางกล้องก่อนกลางกล้องก่อน
บาททั้งหมดทุกครอบครัว โรคภัยโชคดีมีชัย
กลางกลางเลยเลย
เจริญรุ่งเรืองทุกท่านทุกคน
ครับ
ตามวันนี้
ให้วิวถ่ายใช่ไหมครับ
คนเยอะ
อ่ะฮะ ในช่อง
ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินกระเป๋าสตุ้งสตางค์
ผมผมถือผ้าใช่ไหมหรือว่าผมถ่าย ให้วิวถือก็ได้เลยค่ะ
แก้วแหวนเงินทองระมัดระวังอย่าสะพายด้านข้างให้เอามาสะพายหรือมาสอดด้านหน้า
ลุงจิมอ่ะ
บุคคลมีหลายประเภท
ยูทูบเบอร์มาจับผ้าทุกคนเลย
ประเภทมาเสาะแสวง
มาจับผ้าทุกคน
หาทรัพย์สินของคนอื่นประเภทที่เรามาสร้างบุญสร้างกุศล
จับผ้าทุกคนเลย
นั่นก็เป็นประเภทที่ดี ลูกเล็กเด็กแดงผู้สูงอายุถ้าเป็นไปได้ก็เขียนชื่อเขียนนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ที่จะติดต่อได้ พลัดหลงกันมาประกาศประชาสัมพันธ์ที่หน่วยประชาสัมพันธ์กองอำนวยการ ภายใน วิหารพุทธหน้าศาลาครูมุขธรรมทิศเหนือเด้อเพื่อทราบทุกท่านทุกคนนำเรียนเรื่องมอบอีกเรื่องหนึ่ง นะครับนำพร้อมไว้กับพิธีกรของ นามย่อว่าสปปล นั่นก็คือเป็นนามย่อมาจากคำว่าสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อความนะครับทุกท่านทุกคน ครอบครัวของคุณ สมยงผู้ใจรถจากขอนแก่นร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทแม่มาลามาจากบ้านขวางขอนแก่นหนึ่งร้อยบาทท่านใดไม่ลงจำนวนเงินผมจะลงให้เต็มหนึ่งร้อยบาทเด้อเอาร้อยบาทพอดีอย่าเอาเกินร้อยเนาะท่านผู้ใหญ่เนาะถ้าเกินร้อยนะมันยาก <laughs> ครอบครัวคุณปิติพงศ์มะเนอ่อนคุณสายร้อยเอ็ดสามร้อยบาทคุณเจวีสุดปักขอนแก่นสองร้อยบาทคุณแม่กิ่งแก้วไตรยราชดอนเมืองนครพนมสองร้อยบาท คุณทวินสาธุชาติคุณบุญเหลื่อมสาธุชาติคุณน้ำทิพย์คุณวรวิทย์คุณสกุลกระสัง ชาวนครหลักชัยนะร่วมทำบุญอีกสองร้อยบาทคุณเสวียนเสลาศรีสะเกษหนึ่งร้อยบาทคุณโสภาน้อยนุชพร้อมครอบครัวพระกามร่วมอีกหนึ่งร้อยบาทคุณเจริญศรี ลอดซองนะคือลอดช่องในยุ่งเยอะเนาะพระกามร่วมอีกสามร้อยบาทครอบครัวคุณวิญญาชาชาติพร้อมครอบครัวขอนแก่นหนึ่งร้อยบาทครอบครัวพ่อนิคมเสถียรใจใคร่ห้าสิบบาทครอบครัวแม่เข็มทองโตเกียวพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนางสาวรัตมนหิรันวงศ์พร้อมครอบครัวกันทรลมศรีสะเกษกันเองครับอีกหนึ่งร้อยบาท คุณสมฤทัยสมภาพพร้อมครอบครัวจากเชิงเทราครับอีกหนึ่งร้อยบาท คุณแม่ประภัยศรีโพพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทหมออีกหนึ่งครับสาธุ คุณบัวผันวงใหญ่อุบลราชธานีพร้อมครอบครัวอีกสองร้อยบาทปัจจัยอย่างจะตู้เลยครับกระดาษมาวางเลยครับกระดาษวางเลยเด้อ ครอบครัวคุณพรนัชชานิราชผู้เหลียวขอนแก่นพระธาตุขอนแก่นเนาะหนึ่งร้อยบาทนางสาวธัญรัตน์สิริชมพูอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วสกลนครอีกหนึ่งร้อยบาท
ปู่เข้ามาป้าหอมหลบ เข้ามา
ครอบครัวคุณลำดวนอุดโกษา
ปู่เข้าไป
จากสกลนครอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณคุณสีมาพิสุวรรณอีกหนึ่งร้อยบาทคุณจาม
เปิดออกแมสอ่ะ เปิดออกแมสแล้วพ่อเอาออก
พร้อมครอบ ครอบครัวเนาะ
สิหอบเจ้าสิหอบคืน
นี้แล้วก็คุณเพชร
เอาออกเลย
เพชรสมบัติพร้อมครอบครัวจากขอนแก่นสามร้อยบาทพ่อปัญญา จันแดงแม่ทองสวรรค์จันแดงพร้อมครอบครัวคุณยุทธนาจันแดงครอบครัวคุณวสันต์จันแดงพระรักการมุ่งเสียเจ้าหอองค์ดูพระธาตุอีกสองร้อยบาทครอบครัวคุณอ่อนจางไพฑูรย์พร้อมครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาทครอบครัวคุณยุพินใจแก้วอุบลราชธานีอีกสามร้อยบาท คุณสัพพรินคุณ โนนแต้คุณวสันต์แสงภักดีคุณอนันต์แสงภักดีพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทคุณปรียาพร ทองดีคุณเรืองพระไทย อนุสาวหญิง คุณธีรพัฒน์คุณกำลังขอนแก่นอีกหนึ่งร้อยบาทครอบครัวแม่ เสาวนีศรีดามาศจากร้อยเอ็ดอีกหนึ่งร้อยบาทกระเป๋าเอ้ยกระเป๋าเอ้ยกระเป๋าโทรศัพท์เอ้ยกระเป๋าโทรศัพท์โทรศัพท์ปัจจัยระมัดระวังระมัดระวังคนหลายพี่น้องคนหลาย กระเป๋าถูกปลีกกระเป๋าหล่นกระเป๋าโทรศัพท์ครอบครัวแม่นงลักษณ์ชานนท์พร้อมครอบครัวขอนแก่นหนึ่งร้อยบาทคุณรัชนีวันจันจำปา พิบูลรักษ์อุดรธานีหนึ่งร้อยบาทคุณแม่คุณเติมเรืองไกรพร้อมครอบครัวชุมพวงโคราชอีกหนึ่งร้อยบาทคุณสมร ข้าวกลางพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณกำแม่พรหมพิมายโคราชหนึ่งร้อยบาทคุณประเทืองเสดันโคราชหนึ่งร้อยบาทคุณสมใจ จอมพิมายโคราชหนึ่งร้อยบาทคุณบัวลีพาสุขพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณแม่สมภาร คุณนพคุณหนองบัวแดงพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณสมบัติพลีสุขโคราชอีกหนึ่งร้อยบาทคุณไพรอยู่เย็นออนปิยาอยู่เย็นอัชราอยู่เย็นพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณทองหลางอุดมวิเศษสารพร้อมครอบครัวจากขอนแก่นหนึ่งร้อยบาทครอบครัวของคุณจันดีจินจักรพร้อมครอบครัวเรนูนครอีกหนึ่งร้อยบาทคุณตำรวจโทกิตตินันนางสาวรัตติยาจันทำจรทางขอนแก่นพร้อมหนุ่มร้อยเอ็ดอีกหนึ่งร้อยบาท
เอฟ ซีก็มาส่องถ่ายรูปตรงนี้นะคะเอฟ ซี
คุณคำฝนโชคปรีชาพร้อมครอบครัวจากขอนแก่นอีกหนึ่งร้อยบาท คุณชุติมนต์สาดารักษ์
สองแสนเจ็ดหมื่น
ร้อยเอ็ดร่วมทำบุญอีกสามร้อยบาทนางสาวเกษรินจันทบุตรอุดรธานีหนึ่งร้อยบาทคุณแม่สมหมาย โอ ตีรอด